ไปได้ เข้ามาแล้ว
กูอยู่ชั้นสาม
แล้วชั้นหนึ่งเสียงใครวะเนี่ย ยิง
ไอ้บ้าเนี่ยบ้าเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ ลงพื้นละ
เนี่ยอะไรเนี่ยสลิกตัวละล้านบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบกลงศพกูต้องปิดก่อนเมื่อกี้กูได้ยินเสียง
ชาญใจเย็นนะชาญ
นี่มันเสียงลูกน้องกูห้ามาก
โอ้ยชาญ
มีใครไลฟ์เลยเหรอ
ตึ๊ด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 ไปมาดำไป โอ้ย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 บักหานี่ กระสุนซีลอยเข้าหัวกูนะวะ
เอามาฮิวมา
ปีศาจที่มา
ฮะ
มาหน้า
อะไรปีศาจ
คนบ้า เลเซอร์หน้าปีศาจไง
เนี่ย ดวงตาของฉันมันมืดมิด มีอะไรสะกิดที่เบ้าตาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไอ้เหี้ยบอสอยู่ข้างในเต็มเลย ไอ้เหี้ย
โอ้ยเซดิต้าอีกแล้ว
วิ่งเข้ามาชาร์จยิงไปหมดแม็กไม่ตาย
มึงตายเหรอ
ใช่พี่กาด
โอ้โห เจอ
ไม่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 มันมีคนมาเสือกชื่อกันเนอร์ซันพี่ยิงผมซันทีทีวี
น่าจะยิงจากข้างบนเท่านั้นน่ะ
เออ เออพวกบอสเลยเรายิงฟรีอยู่เมื่อกี้ นึกว่าหันจะกลับมายิง
เอาอีกแล้ว
ที่ไรดูน้อย
เดี๋ยวไอ้สัส